กลางเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงไพ
ถึงความสำคัญการออกกำลังกาย เสริมสร้างสุขภาพกายและใจ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญ และทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างมาโดยตลอด สดุดีพระอัจฉริยภาพด้านการบิน นับเป็นพระราชานักบินพระองค์แรกและพระองค์เดียวของโลก กับผมนายเสกสิทธิ์ ไวยนิยมพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ขอขอบคุณทุกภาคส่วน
มาแล้ว มาแล้ว
แม่พี่น้องเอ้ย เอาบุญแห่งปี แล่นน้อมใจพระงานดี งานตุ้มงานโฮม รวมใจไทบ้านเฮา มาแล่นไปนำกัน ความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติวันพระราชสมภพ สดุดีพระอัจฉริยภาพด้านการบิน ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสุวรรณภูมิมาเข้าร่วมกิจกรรมในวันเสาร์ที่ 26 เดือนกรกฎาคม 2568 นี้
ทุกคนที่มาแล่นต่างก็มีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน ผมก็คือผู้หนึ่งในหั้น ลางคนก็มาแล่นญ้อนอยากมีร่างกายที่แข็งแรง ลางคนก็มาแล่นญ้อนอยากให้สังคมยอมรับ และลางคนก็มาแล่นญ้อนอยากเปลี่ยนแปลงเจ้าของ ผม ข้าวปั้น เด็กน้อยที่มักการกินหมูปิ้งเป็นชีวิตจิตใจ เด็กอ้วนแบบผมมาแล่นได้จั่งใดติครับ ผมมักรุ่นพี่อยู่ผู้หนึ่ง แล้วนี่คือเรื่องราวของผม
โอ้ หมูปิ้งยายแหม่มคือแซ่บแท้วะ
เฮ้ยปั้น อย่าคาแต่กินหลาย มาเล่นบอลนำเฮาดีกว่า มาเป็นประตูให้เฮาแหน่ โตใหญ่พอดีเลย
โตใหญ่ปานนี้ลมพัดก็บ่ปลิวดอก
เฮ้ยสู แก๊งเอื้อยน้อยหนากำลังแล่นมาทางนี้
คือแล่นไวแท้ครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งแล่นได้คืออ้ายน้อยหนาน้อ
พี่แล่นเป็นประจำ วันเสาร์อย่าลืมมาแล่นนำกันเด้อ ข้าวปั้น บ่สนใจไปแล่นนำกันติ
การวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ดีและเป็นการเผาผลาญแคลอรี่สูง
โอ้ย บักเด็กเรียนใหญ่
บักหล่าสิฟ้าวไปไส มากินข้าวก่อน หมูปิ้งอยู่หม่องเก่านั่นล่ะ
เอ้า ข้าวปั้นก็มาแล่นนำบ่
หัวกะมาบ่
ครับ
ปะ เฮาไปวอร์มกัน
รบ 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 ไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานกาลเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
แม่นบ่วะ
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆ เช้าเรา
เฮ้ยโดม ข้าวปั้นไปแล่น เฮ้ยกัปตัน ข้าวปั้นไปแล่น สายลม ข้าวปั้นไปแล่น
ฮะ อีหลีติ
เอ้ย เมื่อยใจแท้ แล่นมื้อแรกก็แล่นบ่ทันหมู่เลย
ตามทฤษฎีอริสโตเติล ความสุขสมบูรณ์ของชีวิต
บักนักวิทยาศาสตร์ใหญ่เอ้ย
เฮาว่าโตบ่มีหมู่แล่นดอก คนอื่นเขาแล่นไปนำกัน แต่โตแล่นไปผู้เดียว
กูมาหยังวะ อย่าสว่าเด้อ
แม่น
เซา เซา เซา
อย่าหาแล่นเด้อ มันเมื่อย เฮ้ย ได้ การแล่นนี่มันต้องเริ่มจากการย่างก่อนเด้ แล้วจั่งค่อยแล่นไป
คือ
การแล่นมันต้องเบิ่งทิศทางลมเด้ ถ้าแล่นสวนลมมันสิเมื่อย
ข้อมูลบอกว่าต้องใส่รองเท้าที่เหมาะสม เวลาวิ่งจะได้ไม่เจ็บเท้า
ที่สำคัญอย่าแล่นเร็วเกินไป
จั่งซี้แหน่แม่
เฮ้ยสู มื้อนี้เฮาแล่นได้ 5 กิโลพุ้นเด้อ บ่เมื่อยพร้อม
ตามข้อมูลที่สังเกตพวกเราวิ่งเก่งขึ้นมาก
เฮารู้สึกว่าปอดเฮาแข็งแรงขึ้นมากเลย
เฮารู้สึกว่าเฮาอะปั่นจักรยานเร็วขึ้นมากเลย
เฮาผอมลงหลายเด้อนี่ เสื้อก็หลวม กางเกงก็หลวม
เอ้า ข้าวปั้น มื้อนี้แล่นได้เก่งกว่าเก่าเลยเด้นี่ แถมมีหมู่มานำพร้อม
ปั้นได้เก่งกว่าเก่านี่สุดยอดเลย
ครับ พ้อกันอาทิตย์หน้าเด้อ
เทื่อหนึ่งผมแล่นญ้อนอยากเห็นเจ้าของในเวอร์ชันที่ดี เพราะว่าอยากดีพอสำหรับไผจักคน แต่ว่าตอนนี้ผมแล่นเพราะว่าผมฮักเจ้าของ แล้วผมก็คือสิฮักการแล่นอีหลีล่ะครับ